จงหาค่าของนะคะ ข้อที่ 1 cos กำลัง2พายส่วน4บวก sin กำลัง2พายส่วน4บวก sin กำลัง2พายส่วน6บวก cos กำลัง2 11พายส่วน6นะคะ ข้อนี้เราก็จะลดทอนมุมนี้ก่อนนะคะ เราก็จะได้ข้อที่1นะคะ cos กำลัง2พายส่วน4บวก sin กำลัง2พายส่วน4บวก sin กำลัง2พายส่วน6บวก cos กำลัง2นะคะ11พายส่วน6นะคะ เราก็นำ6ไปหาร11นะคะ ได้6 2 12นะคะ แล้วก็ลบด้วยพายส่วน6นะคะ เราก็จะได้ cos กำลัง2พายส่วน4บวก sin กำลัง2พายส่วน4บวก sin กำลัง2พายส่วน6บวก cos กำลัง2นะคะ2พายนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็วัดไปทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ เพราะนั้นค่า cos เป็นบวกนะคะ เราก็จะได้ cos พายส่วน6นะคะ แล้วก็จะได้ cos พายส่วน4ก็คือรูท2ส่วน2นะคะ ยกกำลัง2บวกกับ sin พายส่วน4ก็รูท2ส่วน2นะคะ ยกกำลัง2บวกกับ sin พายส่วน6ก็จะได้1ส่วน2นะคะ ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย cos พายส่วน6ก็รูท3ส่วน2นะคะ ก็จะได้เท่ากับ2ส่วน4บวก2ส่วน4นะคะ บวก1ส่วน4บวก3ส่วน4นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ8ส่วน4นะคะ เท่ากับ2นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ sin พายส่วน3คูณ cos พายส่วน6บวก cos พายส่วน3คูณ sin พายส่วน6บวก sin 5พายส่วน3ลบแทน5พายส่วน3นะคะ เราก็จะทำการลดทอนมุมก่อนนะคะ ก็จะได้ sin พายส่วน3 cos พายส่วน6บวก cos พายส่วน3 sin พายส่วน6บวก sin 2พายลบพายส่วน3ลบแทน2พายลบพายส่วน3นะคะ เราก็จะได้ sin พายส่วน3 cos พายส่วน6บวก cos พายส่วน3 sin พายส่วน6นะคะ ตรงนี้นะคะ 2พายนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ทางตามเข็มนาฬิกา เพราะนั้นค่าไซน์เป็นลบนะคะ เราก็จะได้ลบไซน์พายส่วน 3 นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ก็อยู่จตุภาคที่ 4 นะคะ ค่าแทนเป็นไซน์ส่วนคอสนะคะ ลบหารบวกก็เป็นลบนะคะ เราก็จะได้ลบคูณลบก็เป็นบวกนะคะ แทนพายส่วน 3 นะคะ เราก็ทำการแทนค่านะคะไซน์พายส่วน 3 ก็คือรูท3ส่วน2นะคะ cos พายส่วน6รูท3ส่วน2นะคะ บวก cos พายส่วน 3 1ส่วน2ไซน์พายส่วน 6 1ส่วน2นะคะ ลบไซน์พายส่วน3รูท3ส่วน2นะคะ บวกแทนพายส่วน 3 นะคะ แทนก็คือไซน์ส่วนคอสนะคะ ก็จะได้รูท3ส่วน2ส่วนด้วย1ส่วน2นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับรูท3คูณรูท3เป็น3ส่วน4นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น1ส่วน4นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูท3ส่วน2ตรงนี้ก็จะเป็นบวกรูท3ส่วน2คูณ2ส่วน1นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้ก็จะเป็น1นะคะ ลบรูท3ส่วน2บวก2ตัด2ก็จะเป็นรูท3นะคะ แล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้2ลบรูท3บวก2รูท3นะคะ ก็จะเท่ากับ2บวกรูท3ส่วน2นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะไซน์3พายส่วน2บวกแทนพายคอสพายส่วน2ลบคอส5พายส่วน6ลบไซน์7พายส่วน6นะคะ เราก็จะลดทอนมุมนะคะ เราก็จะได้ไซน์3พายส่วน2บวกแทนพายคอสพายส่วน2ลบคอสพายลบพายส่วน6นะคะ ลบไซน์พายบวกพายส่วน6นะคะ ก็จะได้เท่ากับไซน์3พายส่วน2บวกแทนพายคอสพายส่วน2นะคะ พายลบพายส่วน6นะคะ พายตรงนี้แล้วก็วัดไปอีกทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ เพราะนั้นก็จะตรงกับจตุภาคที่2นะคะ ลบบวก ค่าคอสก็จะเป็นคอสส่วนไซน์ก็จะเป็นลบนะคะ ลบคูณลบก็จะเป็นบวกคอสพายส่วน6นะคะ ต่อไปพายบวกพายส่วน6นะคะ พายบวกพายส่วน6ก็วัดไปทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ ก็จะอยู่จตุภาคที่ 3 นะคะ ลบลบนะคะ เพราะนั้นค่าไซน์เป็นลบนะคะ ลบคูณลบก็เป็นบวกนะคะไซน์พายส่วน 6 แล้วก็ทำการแทนค่านะคะไซน์3พายส่วน 2 ก็มีค่าเท่ากับลบ1นะคะ แทนพายมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็ cos พายส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ บวกกับ cos พายส่วน 6 นะคะ cos คือ cos ส่วนไซน์ก็จะเป็นรูท3ส่วน 2 ส่วนด้วย 1 ส่วน 2 นะคะ บวกกับไซน์พายส่วน 6 ก็มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ1บวกรูท3บวก1ส่วน 2 นะคะ แล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ส่วน 2 นะคะ ก็จะได้ลบ2บวก2รูท3บวก1นะคะ ก็จะได้เท่ากับลบ1บวก2รูท3ส่วน 2 นะคะ หรือ2รูท3ลบ1ส่วน 2 นะคะ ข้อ 4 นะคะ cos พายส่วน 2 ลบไซน์5พายส่วน 3 บวก แทน9พายส่วน 4 ลบ cos 5พายส่วน 6 บวก แทน7พายส่วน 6 นะคะ เราก็จะทำการลดทอนมุมนะคะ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ cos พายส่วน 2 ลบไซน์2พายลบพายส่วน 3 นะคะ บวกแทน2พายบวกพายส่วน 4 นะคะ ลบ cos พายลบพายส่วน 6 แล้วก็บวกแทนพายบวกพายส่วน 6 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ cos พายส่วน 2 นะคะ ตรงนี้นะคะ2พาย แล้วก็วัดไปทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ อยู่จตุภาคที่ 4 นะคะ ค่าไซน์เป็นลบนะคะ ลบคูณลบก็เป็นบวกไซน์พายส่วน 3 นะคะ ต่อไปค่าแทนนะคะ2พาย แล้วก็วัดไปทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ อยู่จตุภาคที่ 1 นะคะ ค่าแทนก็เป็นบวกนะคะ ก็จะได้บวกแทนพายส่วน 4 นะคะ ต่อไปพายลบพายส่วน 6 พายลบพายส่วน 6 ก็จะอยู่จตุภาคที่ 2 นะคะ ค่าคอสเป็นลบนะคะ ลบคูณลบก็เป็นบวกคอสพายส่วน 6 นะคะ ต่อไปพายบวกพายส่วน 6 นะคะ ก็อยู่จตุภาคที่ 3 นะคะ ค่าแทนเป็นบวกนะคะ ก็จะได้บวกแทนพายส่วน 6 นะคะ เราก็ทำการแทนค่านะคะ cos พายส่วน 2 ก็มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ sin พายส่วน 3 รูท3ส่วน 2 นะคะ แล้วก็ tan พายส่วน 4 นะคะ รูท2ส่วน 2 ส่วนด้วยรูท2ส่วน 2 นะคะ บวก cos พายส่วน 6 รูท3ส่วน 2 นะคะ บวก tan พายส่วน 6 sin ส่วน cos ก็จะเป็น 1 ส่วน 2 ส่วนด้วยรูท3ส่วน 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0 บวกรูท3ส่วน 2 บวก 1 บวกรูท3ส่วน 2 บวก 1 ส่วนรูท3นะคะ เราก็จะได้ 1 บวกรูท3ส่วน 2 บวกรูท3ส่วน 2 ก็จะเป็น2รูท3ส่วน 2 ก็เท่ากับรูท3นะคะ แล้วก็บวก 1 ส่วนรูท3นะคะ เราก็ทำส่วนนี้เท่ากันนะคะ ก็จะได้รูท3บวก 3 บวก 1 นะคะ ก็จะเท่ากับ 4 บวกรูท3ส่วนรูท3นะคะ ถ้าเราทำส่วนให้ไม่ติดรูทนะคะ เราก็นำรูท3นะคะ มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ4รูท3บวกรูท3คูณรูท3ส่วนด้วยรูท3คูณรูท3นะคะ ก็จะได้เท่ากับ4รูท3บวก3ส่วน 3นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ไซน์5พายส่วน 6 บวก tan 7พายส่วน 6 ลบ cos 3พายส่วน 4 แล้วก็คูณด้วยไซน์4พายส่วน 3 นะคะ เราก็จะทำการลดทอนมุมก่อนนะคะ ก็จะได้ไซน์พายลบพายส่วน 6 นะคะ บวก tan พายบวกพายส่วน 6 ลบ cos พายลบพายส่วน 4 คูณกับไซน์พายบวกพายส่วน 3 นะคะ เราก็จะได้ค่าพายนะคะ พายลบพายส่วน 6 นะคะ ก็จะอยู่จตุภาคที่ 2 นะคะ ค่าไซน์เป็นบวกนะคะ เราก็จะได้ไซน์พายส่วน 6 ต่อไปพายบวกพายส่วน 6 ก็จะอยู่จตุภาคที่ 3 นะคะ ค่าแทนเป็นบวกนะคะ ก็จะได้บวกแทนพายส่วน 6 นะคะ ต่อไปพายลบพายส่วน 4 จะอยู่จตุภาคที่ 2 นะคะ ค่า cos เป็นลบ ลบคูณลบก็เป็นบวก cos พายส่วน 4 นะคะ ต่อไปพายบวกพายส่วน 3 ก็อยู่จตุภาคที่ 3 นะคะ ค่าไซน์เป็นลบนะคะ ก็คูณกับลบไซน์พายส่วน 3 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ sin พายส่วน 6 บวก tan พายส่วน 6 ลบ cos พายส่วน 4 แล้วก็ sin พายส่วน 3 นะคะ เราก็ทำการแทนค่านะคะ sin พายส่วน 6 ก็คือ1ส่วน2นะคะ บวกกับ tan พายส่วน 6 ก็จะได้1ส่วน2ส่วนด้วยรูท3ส่วน2นะคะ ลบด้วย cos พายส่วน 4 ก็คือรูท2ส่วน2แล้วก็ sin พายส่วน 3 ก็คือรูท3ส่วน2นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2บวก1ส่วนรูท3นะคะ ลบรูท6ส่วน4นะคะ แล้วก็ทำส่วนให้ไม่ติดกลนะคะ ก็จะได้1ส่วน2บวกกับ1ส่วนรูท3คูณรูท3ส่วนรูท3นะคะ ลบรูท6ส่วน4นะคะ ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน3ลบรูท6ส่วน4นะคะ แล้วก็ทำส่วนนี้เท่ากันนะคะ ก็จะได้ส่วน 12 นะคะ1คูณ6ได้6นะคะ รูท3คูณ4ก็จะเป็น4รูท3นะคะ รูท6คูณ3นะคะ ก็จะได้ลบ3รูท6นะคะ